ณมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครเมืองที่ไม่เคยหลับไหลอารยาเดินทางมาถึงสำนักงานขนส่งทางบกด้วยจุดประสงค์เรียบง่ายเพียงเพื่อต่อใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์แต่สิ่งที่เธอค้นพบกลับเป็นเครือข่ายการเรียกรับสินบนที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้หน้ากากของบริการราชการดาบตำรวจไพศาลนายตำรวจนอกแถวผู้หนึ่งได้เรียกเงินจากเธอเป็นจำนวน500 บาทสำหรับค่าตรวจสุขภาพทั้งที่การตรวจนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงเมื่ออารยาตั้งคำถามถึงความโปร่งใสท่าทีของไพศาลก็เปลี่ยนไปในทันที เขาข่มขู่เธอด้วยน้ำเสียงที่แฝงความอำมหิตอย่าไปบอกใครเรื่องนี้และที่สำคัญคือคุณได้ใบขับขี่ใบใหม่ออกไปง่ายๆก็พอแล้วถ้าเรื่องนี้หลุดไปถึงหูคนอื่นชีวิตคุณจะหาความสงบสุขไม่ได้อีกแต่อารยาไม่ใช่คนธรรมดาที่ใครจะข่มขู่ได้ง่ายๆเธอย้อนถามกลับด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นถ้าสมมติว่าฉันไม่อยากตรวจสุขภาพเลยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะและคำตอบของไพศาลก็คือฟางเส้นสุดท้ายที่เปิดโปงทุกอย่าง 2,000 บาท อารยาจึงขู่กลับว่าจะร้องเรียนพฤติกรรมการเรียกรับสินบนของเขาแต่แทนที่จะสำนึกผิดไพศาลกลับเงื้อมือฟาดลงบนใบหน้าของเธออย่างไม่คาดฝันทว่าอารยาสามารถปัดป้องการโจมตีนั้นได้อย่างฉับพลันก่อนจะเข้าประชิดและสะกดให้ไพศาลหยุดนิ่งได้ในชั่วพริบตาทุกสายตาในที่นั้นจับจ้องมาที่เธอเป็นตาเดียวจากนั้นอารยาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วโทรหาใครคนหนึ่งท่านผู้กำกับคะดิฉันอยู่กับดาบตำรวจไพศาลเขาเพิ่งเรียกรับสินบนและทำร้ายร่างกายดิฉันข้ารบกวนท่านดำเนินการโดยด่วน ไพศาลจ้องมองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัวแกเป็นใครกันแน่อารยาตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชากว่าเดิมฉันคือคนที่จะมาจบสิ้นอาชีพของแกในวันนี้ ท่ามกลางความวุ่นวายของมหานครอารยาเดินด้วยฝีเท้าที่สงบและมั่นคงตรงไปยังอาคารที่ทำการของสำนักงานขนส่งทางบกไอร้อนระอุที่แผ่ซ่านจากพื้นคอนกรีตและความจอแจของท้องถนนไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของเธอลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อยในมือของเธอถือแฟ้มเอกสารที่เตรียมมาอย่างดีตั้งแต่หลายวันก่อนบรรยากาศภายในสำนักงานค่อนข้างหนาแน่นผู้คนเดินเข้าออกขวักไขว่บ้างกำลังกรอกแบบฟอร์มบ้างก็นั่งรอคิวเรียกชื่ออย่างกระวนกระวายแม้กระบวนการต่อใบขับขี่จะเป็นเรื่องปกติแต่ก็ต้องอาศัยความอดทนและเวลาไม่น้อย อารยายืนอยู่ท่ามกลางแถวโต๊ะให้บริการดวงตาของเธอสอดส่ายไปรอบๆด้วยแววตาที่ระมัดระวังราวกับว่าการมาครั้งนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์แค่การต่อใบขับขี่แต่เธอกำลังปฏิบัติภารกิจลับบางอย่างที่ยังไม่มีใครล่วงรู้ขณะที่อารยายังคงยืนสังเกตการอยู่กลางห้องโถงชายคนหนึ่งในเครื่องแบบตำรวจเต็มยศก็เดินเข้ามาหาเธอด้วยท่าทีสบายๆแต่แฝงไว้ด้วยความมั่นใจเกินเหตุ เขาแนะนำตัวเองว่าคือดาบตำรวจไพศาลเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการต่อใบอนุญาตขับขี่โดยตรงรอยยิ้มของเขาดูเป็นมิตรและสายตาก็ดูอบอุ่นสร้างความประทับใจแรกพบที่น่าพึงพอใจสวัสดีครับคุณผู้หญิงมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสุภาพและความเป็นกันเองที่ดูเหมือนจะจริงใจอารยามองเขานิ่งๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะต่อค่ะฉันต้องการมาต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ เชิญหยิบแบบฟอร์มที่โต๊ะทางโน้นได้เลยครับไพศาลกล่าวพร้อมกับชี้ไปยังโต๊ะยาวตัวหนึ่งที่เต็มไปด้วยกองกระดาษหลังจากกรอกเสร็จแล้วก็นำมายื่นให้ผมที่นี่เดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ในขั้นตอนต่อไปอารยาพยักหน้ารับคำแนะนำนั้นอย่างช้าๆโดยไม่ซักถามอะไรเพิ่มเติมแม้ภายนอกเธอจะดูสงบนิ่งแต่ภายใต้สีหน้าที่เรียบเฉยนั้นกลับซ่อนความระแวงเอาไว้ลึกๆเธอเดินตรงไปยังโต๊ะกรอกแบบฟอร์มเริ่มต้นกระบวนการที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงเรื่องทางธุรการธรรมดาโดยไม่แสดงพิรุธใดๆว่าการมาของเธอในวันนี้มีเป้าหมายอื่นแอบแฝงอยู่ อารยานั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกตัวหนึ่งที่ว่างอยู่แบบฟอร์มต่อใบขับขี่วางอยู่บนตักของเธออย่างเรียบร้อยด้วยมือที่คล่องแคล่วและสมาธิที่แน่วแน่เธอเริ่มกรอกข้อมูลในแต่ละช่องด้วยปากกาที่วางอยู่ใกล้ๆเคาน์เตอร์บริการข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ชื่อนามสกุลที่อยู่ไปจนถึงประวัติสุขภาพเธอเขียนมันลงไปอย่างชัดเจนและไม่มีข้อผิดพลาด ใช้เวลาไม่นานนักแบบฟอร์มก็ถูกกรอกจนเสร็จสมบูรณ์เธอจึงลุกขึ้นยืนจัดเตรียมเอกสารประกอบต่างๆทั้งสำเนาบัตรประชาชนใบขับขี่ใบเก่าและรูปถ่ายที่เตรียมมาพร้อมแล้วฝีเท้าของเธอมั่นคงขณะเดินกลับไปยังโต๊ะที่ไพศาลนั่งอยู่ซึ่งกำลังพูดคุยอย่างออกรสกับเพื่อนร่วมงานของเขาขอโทษนะคะเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะอารยากล่าวพร้อมกับยื่นแบบฟอร์มให้ ไพศาลรับเอกสารไปด้วยท่าทีสบายๆเขาเหลือบมองเนื้อหาเพียงคร่าวๆโดยไม่ได้อ่านอย่างละเอียดนักแล้วจึงกล่าวว่าโอเคเรียบร้อยดีครับตอนนี้คุณต้องไปตรวจสุขภาพก่อนนะครับถึงจะไปขั้นตอนถัดไปได้อัญญรีตาลงเล็กน้อยแต่สีหน้ายังคงเรียบเฉยเธอพยักหน้ารับอย่างช้าๆแม้ว่าในใจจะเริ่มเกิดคำถามขึ้นมามากมาย การตรวจสุขภาพเพื่อต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์นั้นปกติแล้วไม่ได้มีความซับซ้อนแต่ขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันแน่เชิญที่ห้องตรวจสุขภาพด้านขวามือได้เลยครับแต่ก่อนอื่นไพศาลเว้นจังหวะพร้อมกับรอยยิ้มที่ยังคงประดับอยู่บนใบหน้ามีค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ500 บาทครับอารยาจ้องมองไพศาลอยู่ครู่หนึ่งเพื่อประมวลผลคำพูดนั้น จำนวนเงิน500 บาทสูงกว่าค่าตรวจสุขภาพตามระเบียบราชการที่เธอทราบมาหลายเท่าตัว แต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการตกใจหรือโวยวายออกมาแต่อย่างใดด้วยท่าทีที่สงบนิ่งเธอเปิดกระเป๋าหยิบธนบัตร500 บาทหนึ่งใบออกมาส่งให้ไพศาลได้ค่ะเธอกล่าวสั้นๆแล้วหันหลังเดินตรงไปยังห้องตรวจสุขภาพฝีเท้าของเธอยังคงมั่นคงเหมือนเดิมแม้ว่าในหัวจะเริ่มทำงานอย่างหนักเพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด อารยาเดินเข้าไปในห้องตรวจสุขภาพซึ่งตั้งอยู่ทางปีกขวาของโถงบริการหลักบรรยากาศภายในห้องนั้นเรียบง่ายอย่างยิ่งมีเพียงโต๊ะเล็กๆหนึ่งตัวเก้าอี้พลาสติก2ตัวและเจ้าหน้าที่ที่ดูเหมือนจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เก่าๆอยู่ไม่มีเครื่องมือแพทย์ใดๆให้เห็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความดันหรือแม้กระทั่งแผ่นทดสอบตาบอดสีมีเพียงหลอดไฟนีออนที่กระพริบอยู่บนเพดานเท่านั้นเจ้าหน้าที่คนนั้นเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของอารยาเขายิ้มให้เล็กน้อยแล้วเอ่ยขึ้นว่าเชิญนั่งครับอารยาเดิน ข้าไปนั่งโดยไม่พูดอะไรสายตาของเธอสำรวจไปทั่วทุกมุมห้องเพื่อมองหาสัญญาณว่าการตรวจกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงชื่ออะไรครับเจ้าหน้าที่ถามพร้อมกับเตรียมกระดาษแผ่นหนึ่งอารยาค่ะเธอตอบอย่างสงบอายุ 28 ปีมีประวัติโรคประจำตัวร้ายแรงความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือโรคลมชักไหมครับอารยาตอบกลับอย่างชัดถ้อยชัดคำไม่มีค่ะเจ้าหน้าที่คนนั้นจดข้อมูลบางอย่างลงไปอย่างรวดเร็วแล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้ โดยไม่มีการตรวจร่างกายไม่มีการวัดความดันหรือการทดสอบสายตาใดๆซึ่งโดยปกติแล้วถือเป็นส่วนสำคัญของขั้นตอนการตรวจสุขภาพเพื่อต่อใบขับขี่เขากลับยื่นใบรับรองแพทย์ให้เธอทันทีเรียบร้อยแล้วครับเขากล่าวอย่างสบายๆเชิญนำไปยื่นที่เคาน์เตอร์เดิมได้เลยอารยารับใบรับรองแพทย์มาโดยไม่กล่าวอะไรดวงตาของเธอฉายแววแห่งความสงสัยที่ลึกล้ำขึ้นเรื่อยๆในใจของเธอเริ่มปั่นป่วนการตรวจสุขภาพที่ควรจะเป็นส่วนสำคัญของข้อกำหนดกลับกลายเป็นเพียงพิธีกรรมที่ว่างเปล่าไม่มีการตรวจรักษาที่เหมาะสมมีเพียงการถามตอบสั้นๆและกา รมอบกระดาษแผ่นหนึ่งเธอจึงลุกจากเก้าอี้เก็บใบรับรองแพทย์ใส่กระเป๋าแล้วเดินกลับไปยังเคาน์เตอร์ที่ไพศาลนั่งอยู่และในตอนนั้นเองความตั้งใจที่จะเปิดโปงความจริงทั้งหมดก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ฝีเท้าของอารยาดูหนักอึ้งขึ้นเมื่อเธอกลับมายังโต๊ะเคาน์เตอร์ที่ไพศาลยังคงนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างสบายอารมณ์เสียงจอแจของผู้คนที่รอคิวเสียงโทรศัพท์จากห้องธุรการและเสียงพัดลมเพดานเก่าๆที่หมุนอย่างเชื่องช้าเข้ามาเติมเต็มความเงียบในความคิดของเธอเธอจ้องมองใบรับรองแพทย์ที่เพิ่งได้รับมามันเป็นเพียงกระดาษที่ไร้ความหมายเพราะการตรวจที่แท้จริงไม่เคยเกิดขึ้น เมื่อมาถึงหน้าโต๊ะอารยาวางใบรับรองแพทย์ลงตรงหน้าไพศาลเธอรอปฏิกิริยาของเขาแต่ไพศาลเพียงแค่เหลือบมองมันแวบหนึ่งแล้วก็กลับไปสนใจหน้าจอโทรศัพท์ของเขาต่อเรียบร้อยแล้วเหรอเขาถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆอารยาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วจึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งแต่ชัดเจนพอจะบอกได้ไหมคะว่าทำไมค่าตรวจสุขภาพถึงได้สูงถึง500 บาททั้งๆที่ไม่มีขั้นตอนทางการแพทย์อะไรเลยไพศาลหยุดชะงักจากการเล่นโทรศัพท์แววตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยรอยยิ้มที่เป็นมิตรซึ่งเขาแสดงออกมาตั้งแต่ต้นเริ่มจางหายไป เรามีมาตรฐานของเราที่นี่เขาตอบอย่างไม่ใส่ใจนักแม้ว่าน้ำเสียงจะเริ่มแฝงความไม่พอใจก็เป็นแบบนี้แหละอารยาไม่ยอมถอยเธอยังคงจ้องมองไพศาลเพื่อมองหาช่องโหว่ในสีหน้าของเขาแล้วทำไมต้องจ่ายเงินก่อนที่จะได้ใบรับรองนี้ด้วยล่ะคะ ในเมื่อการตรวจสุขภาพเพื่อทำใบขับขี่เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ไม่ใช่หรือคะไพศาลถอนหายใจออกมาเบาๆดวงตาของเขาเริ่มหรี่ลงคุณนี่ช่างซักถามจริงๆนะฉันแค่อยากจะทราบความจริงค่ะอารยาดันต่อน้ำเสียงของเธอยังคงเรียบแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นทำไมถึงต้องจ่ายเงินจำนวนนั้นถ้าไม่มีการตรวจจริงๆสีหน้าของไพศาลเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดความเป็นมิตรจอมปลอมได้แปรเปลี่ยนเป็นความหงุดหงิดเขาจ้องมองอารยาด้วยสายตาที่เริ่มเย็นชาเอาน่า ทำตามขั้นตอนไปเถอะน่า เรื่องของคุณจะได้จบเร็วๆไม่ต้องมาเสียเวลาตรวจอะไรให้วุ่นวายไม่ใช่เหรออารยานิ่งไปครู่หนึ่งเพื่อซึมซับคำพูดนั้นภายใต้คำพูดเหล่านั้นมันสะท้อนถึงระบบที่บิดเบี้ยวซึ่งอาจก่อตัวขึ้นมานานแล้วระบบที่มองประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่ผู้รับบริการเธอเริ่มมั่นใจแล้วว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงเกินจริงแต่เป็นขบวนการเรียกรับสินบนที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบ แต่แทนที่จะเปิดโปงทุกอย่างในทันทีอารยาเลือกที่จะตอบกลับด้วยท่าทีที่ดูเหมือนจะยอมจำนนก็ได้ค่ะเธอกล่าวเบาๆแต่ถ้าสมมติว่าฉันไม่อยากจะตรวจสุขภาพเลยเพื่อต่อใบขับขี่ครั้งนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะไพศาลจ้องมองอารยาอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเขาหรี่ลงราวกับกำลังประเมินว่าบทสนทนานี้จะไปได้ไกลแค่ไหน บรรยากาศในห้องบริการที่เคยจอแจด้วยเสียงของผู้คนบัดนี้กลับเงียบสงัดลงสำหรับคนทั้งสองราวกับว่ามีเพียงแค่เธอกับเขาอยู่ในห้องเล็กๆที่เรียกว่าความเคลือบแคลงสงสัย หลังจากนิ่งไปนานไพศาลก็เอ่ยปากขึ้นน้ำเสียงของเขาเบาแต่หนักแน่นถ้าไม่ตรวจก็จ่ายมา 2,000 บาทอารยาแค่นยิ้มออกมาเบาๆพยายามสะกดอารมณ์ตกใจเอาไว้เธอกระดอกไว้บนโต๊ะราวกับจะแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ใช่คนที่ขู่ได้ง่ายๆ 2,000 บาทเธอย้ำคำด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันนี่สินะวิธีที่พวกคุณใช้รีดไถเงินจากประชาชนไม่ใช่การบริการแต่เป็นการบีบบังคับสีหน้าของไพศาลเปลี่ยนไปในทันทีรอยยิ้มจอมปลอมที่เขาแสดงมาตั้งแต่ต้นได้หายไปอย่างสิ้นเชิง เขาร่นตัวเข้ามาใกล้อารยาน้ำเสียงของเขากดต่ำลงกว่าเดิมอย่ามาลองดีนะเขาขู่ที่นี่ฉันคุมอยู่แล้วอีกอย่างคุณก็ได้ใบขับขี่ไปแบบเร็วๆไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องตรวจอะไรเลยคุณเองก็ได้ประโยชน์ไม่ใช่เหรออารยาจ้องมองไพศาลโดยไม่กระพริบตา เบื้องหลังความสงบนิ่งของเธอคือความโกรธที่เริ่มคุกรุ่นขึ้นมา เธอสัมผัสได้ถึงวิธีการทำงานของระบบคอร์รัปชันมันซ่อนตัวอยู่หลังม่านของความเป็นมิตรจอมปลอมและได้รับการยอมรับเพราะความสะดวกสบายที่มันมอบให้ทั้งที่เนื้อในของมันเต็มไปด้วยการทุจริตคุณคิดว่าฉันจะนิ่งเฉยหลังจากเรื่องนี้เหรอเธอกล่าวอย่างช้าๆน้ำเสียงเย็นชาแต่เต็มไปด้วยการคุกคามคุณคิดว่าคุณจะสามารถเรียกรับเงินอย่างผิดกฎหมายในที่แห่งนี้ได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องรับผลอะไรเลยงั้นหรือไพศาลหัวเราะออกมาเบาๆเป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยการดูถูก แล้วคุณเป็นใครกันล่ะเด็กจบใหม่ที่คิดจะมาข่มขู่กันในสถานีตำรวจงั้นเหรออารยายังคงสงบนิ่งสายตาของเธอราวกับมีดที่กรีดแทงเธอยังไม่ตอบคำถามนั้นโดยตรงแต่กลับจ้องมองไพศาลราวกับกำลังนับถอยหลังสู่จุดจบในอาชีพของเขา อารยาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วจ้องมองไพศาลด้วยสายตาที่เฉียบคมและเต็มไปด้วยความมั่นใจเธอไม่ปิดบังเจตนาที่แท้จริงอีกต่อไปน้ำเสียงของเธอต่ำแต่ดังชัดเจนท่ามกลางความวุ่นวายในห้องนั้นคุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องเงินหรือคุณยังนอนหลับสบายดีหลังจากทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับประชาชนที่ต้องการมาทำธุระของเขาเธอกล่าวช้าๆแต่เน้นย้ำทุกคำนี่ไม่ใช่แค่การเรียกรับสินบนธรรมดาธรรมดานะดาบไพศาลแต่มันคือการใช้อำนาจในทางที่ผิดคือคอร์รัปชันเล็กๆน้อยๆที่กำลังทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรสีหน้าของไพศาลเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความหงุดหงิดแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวเขาขยับตัวเข้ามาใกล้อารยาดวงตาของเขาลุกวาวด้วยโทสะอย่ามาทำเป็นคนดีมีศีลธรรมที่นี่เขาขู่คุณคิดว่าทุกที่มันสะอาดนักหรือไงอย่าคิดว่าตัวเองจะเดินเข้ามาที่นี่แล้วตัดสินคนอื่นได้ตามใจชอบอารยายังคงสงบนิ่ง เธอยิ้มบางๆด้วยซ้ำราวกับเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปฏิกิริยาเช่นนี้อยู่แล้วฉันไม่ได้มาเพื่อตัดสินใครเธอตอบกลับอย่างเย็นชาฉันมาเพื่อพิสูจน์ความจริงและถ้าคุณยังเล่นเกมสกปรกนี้ต่อไปฉันรับรองได้เลยว่าอาชีพของคุณจะจบสิ้นลงที่นี่ไพศาลหัวเราะเสียงดังเป็นเสียงหัวเราะเย้ยหยันที่ทำลายบรรยากาศแต่เบื้องหลังเสียงหัวเราะนั้นมีความกลัวที่เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจ เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินเข้ามาหาอารยาที่ยังคงยืนตัวตรงอย่างมั่นคงอย่ามาข่มขู่กันที่นี่เขากล่าวพร้อมกับชี้นิ้วไปที่หน้าของอารยาที่นี่ฉันมีอำนาจฉันสามารถทำให้คุณเดินออกจากที่นี่ไปมือเปล่าไม่ได้ทั้งใบขับขี่ไม่ได้อะไรเลยอารยาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและมั่นใจก็ได้ถ้าคุณต้องการแบบนั้นก็เชิญทำต่อไปเลย แต่จำไว้ว่าคุณเป็นคนเริ่มและคุณก็จะเป็นคนที่ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตไพศาลเดินเข้ามาใกล้ด้วยท่าทีก้าวร้าวบรรยากาศในห้องบริการราวกับหยุดนิ่งราวกับว่าทุกคนเริ่มรับรู้ถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นหลังโต๊ะเคาน์เตอร์คุณคิดว่าผมกลัวคำขู่ของคุณหรือไงเขาถามพร้อมกับจ้องหน้าอารยาอย่างเอาเรื่องอารยาไม่ตอบโดยตรงเธอยืดตัวตรงรักษาระยะห่างระหว่างเธอกับไพศาลเอาไว้แม้ว่าสายตาของเธอจะไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อยฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อข่มขู่ใครเธอกล่าวเบาๆแต่หนักแน่น ฉันมาเพื่อให้แน่ใจว่าบริการสาธารณะนี้ดำเนินไปตามกฎระเบียบไม่ใช่กลายเป็นแหล่งหากินของคนทุจริตใบหน้าของไพศาลแดงก่ำมากขึ้นและในวินาทีนั้นเองเขาก็เหวี่ยงหมัดเข้าใส่ใบหน้าของอารยาเสียงปะทะดังขึ้นอย่างชัดเจนรุนแรงพอที่จะทำให้ผู้คนรอบข้างหยุดกิจกรรมของตนเองอารยาเซไปเล็กน้อย มือของเธอแตะที่แก้มซ้ายซึ่งเริ่มแดงขึ้นมาโดยสัญชาตญาณแต่แทนที่จะหวาดกลัวหรือยอมแพ้เธอเช็ดเลือดบางๆที่เริ่มซึมออกมาจากมุมปากแล้วจ้องมองไพศาลด้วยดวงตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความโกรธนี่สินะวิธีที่คุณใช้ปิดปากความจริงเธอเอ่ยเสียงลอดไรฟันต่ำแต่เฉียบคม ไพศาลไม่ตอบเขากลับพุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งพยายามที่จะผลักอารยาให้ล้มลงอารยาได้แต่ยืนนิ่งพร้อมกับอดทนต่อความเจ็บปวดที่เธอได้รับแต่ในความเงียบนั้นอารยากลับเก็บซ่อนความโกรธที่ไม่อาจทนได้อีกต่อไปไม่เพียงแค่นั้นไพศาลยังคงพุ่งเข้าโจมตีอารยาอีกครั้ง แต่ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีอารยาปัดป้องการผลักนั้นได้ทันท่วงทีก่อนจะถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อรักษาสมดุลดวงตาของเธอเปล่งประกายเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาที่ใครจะมารังแกได้ง่ายๆคุณยังไม่สำนึกอีกสินะเธอกล่าวลมหายใจเริ่มหอบทีฉันไม่ใช่คนที่คุณจะมาข่มขู่ได้ไพศาลใส่ยะยิ้ม แล้วแกเป็นใครๆมันจะไปเชื่อคำพูดของแกโดยไม่มีสัญญาณเตือนไพศาลพุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิมและไม่เสแสร้งทำเป็นคนดีอีกต่อไปแต่อารยาก็สามารถปัดป้องกันโจมตีนั้นได้อย่างคล่องแคล่วด้วยเทคนิคที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีก่อนจะสวนกลับด้วยการโจมตีที่แม่นยำไพศาลตกใจและถึงกับเซถอยหลัง ความมั่นใจของเขาเริ่มสั่นคลอนอารยาไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยเธอใช้การเคลื่อนไหวเชิงป้องกันแต่ได้ผลอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดก็สามารถทำให้ไพศาลหยุดนิ่งได้ด้วยการบิดข้อมือเพียงครั้งเดียวไพศาลทรุดลงกับพื้นหายใจหอบอย่างหนักใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธผสมกับความไม่เชื่ออารยายืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเขาใบหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึกฉันจะโทรหาใครบางคนเธอกล่าวอย่างสงบแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา อารยายืนตระหง่านอยู่เหนือร่างของไพศาลที่ยังคงนั่งอยู่บนพื้นลมหายใจของเธอหอบทีแต่เธอก็ยังคงรักษาความสงบนิ่งไว้ได้ใบหน้าของเธอไม่ได้แสดงความกลัวหรือความพึงพอใจในชัยชนะมีเพียงการยืนยันว่าความจริงจะต้องดำรงอยู่แม้จะถูกคุกคามก็ตามจากมุมห้องเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเริ่มเดินเข้ามาใกล้บ้างก็สับสนบ้างก็ไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่อารยาไม่สนใจเธอหยิบโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋าเสื้อแล้วกดโทรหาเบอร์สำคัญเบอร์หนึ่งนั่นคือเบอร์ของพันตำรวจเอกทรงพลผู้กำกับการสถานี ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงที่หนักแน่นของผู้กำกับก็ดังขึ้นจากปลายสายครับคุณอารยามีอะไรเหรอครับมีปัญหาหรือเปล่าอารยาตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและดังพอที่ทุกคนรอบข้างจะได้ยินค่ะท่านผู้กำกับดิฉันกำลังอยู่กับเจ้าหน้าที่ของท่านชื่อดาบตำรวจไพศาลเขาเพิ่งเรียกรับสินบนในกระบวนการต่อใบขับขี่และเมื่อสักครู่เขายังทำร้ายร่างกายดิฉันด้วยค่ะ จากปลายสายเสียงของผู้กำกับทรงพลเปลี่ยนเป็นจริงจังในทันทีผมจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้เขาหนีไปไหนได้เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นแต่เปี่ยมไปด้วยอำนาจขอบคุณสำหรับรายงานนะคุณอารยาเราจะรีบดำเนินการทันทีอารยาวางสายอย่างสงบแล้วหันไปมองไพศาลที่ยังคงนั่งหมดแรงอยู่บนพื้นดวงตาของเธอไม่ได้แสดงความโกรธอีกต่อไปแต่กลับแฝงไว้ด้วยความเสียใจไม่ใช่เพื่อตัวเธอเอง แต่เพื่อองค์กรที่ต้องมัวหมองเพราะคนอย่างไพศาลเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ยืนอยู่หลังโต๊ะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงลังเลจริงๆแล้วคุณเป็นใคร รกรับอารยาหันไปมองเขาแวบหนึ่งแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน ดิฉันเป็นสารวัตรจากสำนักงานจเรตำรวจได้รับมอบหมายให้มาสืบสวนพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคสนามอย่างลับๆรวมถึงผู้ที่กำลังทำให้ชื่อเสียงขององค์กรต้องเสื่อมเสียใบหน้าของไพศาลซีดเผือดในทันทีริมฝีปากสั่นระริกดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางใจ เขาย้อนนึกถึงคำพูดและการกระทำทุกอย่างของตัวเองพยายามคิดหาทางแก้ไขแต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วเขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆร่างกายโซซัดโซเซแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าและเต็มไปด้วยความสำนึกผิดได้โปรด ยกโทษให้ผมด้วยครับอารยาจ้องมองเขาโดยไร้อารมณ์แค่คำขอโทษมันไม่พอหรอกดาบไพศาลคุณได้ทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรนี้ไปมากแล้วและคุณก็ไม่ใช่แบบอย่างของตำรวจที่ควรจะเป็นมิตรกับประชาชน ไม่นานหลังจากวางสายจากผู้กำกับทรงพลประตูหลักของสำนักงานก็เปิดออกพร้อมกับเสียงเอี๊ยดอ๊าดเบาๆเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและเป็นจังหวะดังก้องไปทั่วพื้นกระเบื้องของห้องบริการทุกสายตาหันไปจับจ้องที่ร่างสูงสง่าของผู้ที่เดินเข้ามานั่นคือพันตำรวจเอกทรงพลใบหน้าของเขาเรียบเฉยและสายตาก็เฉียบคมเขาไม่จำเป็นต้องถามว่าใครคือต้นตอของปัญหาในวันนี้เพียงแค่เห็นสีหน้าของไพศาลที่ยังคงยืนตัวสั่นเขาก็เดาเรื่องราวส่วนใหญ่ได้แล้วไพศาลทรงพลเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ต่ำแต่เปี่ยมไปด้วยอำนาจ เธอไม่รู้หรือว่าเมื่อกี้นี้เธอกำลังมีเรื่องกับใครไพศาลก้มหน้าลงต่ำเสียงของเขาสั่นเครือผม ไม่ทราบครับท่านผู้กำกับทรงพลเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆแต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหมายสายตาของเขาไม่ละไปจากใบหน้าของไพศาลแม้แต่วินาทีเดียวเธอรู้ไหมว่าบทลงโทษสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เรียกรับสินบนแถมยังกล้าทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในคืออะไรเขาถามน้ำเสียงเริ่มสูงขึ้น ไพศาลไม่สามารถตอบได้เขาทำได้เพียงก้มหน้านิ่งสองมือสั่นเท้าร่างกายราวกับจะหมดแรงผู้กำกับทรงพลจึงหันไปหาอารยาใบหน้าของเขายังคงจริงจังแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเคารพคุณอารยาช่วยอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ผมฟังหน่อยเราจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด อารยาพยักหน้าเธอเริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เดินทางมาถึงสำนักงานตั้งแต่การขอแบบฟอร์มไปจนถึงการตรวจสุขภาพปลอมๆค่าใช้จ่ายที่สูงเกินจริงและท้ายที่สุดคือความขัดแย้งทางกายที่เกิดจากการข่มขู่และทำร้ายร่างกายของไพศาลผู้กำกับทรงพลตั้งใจฟังอย่างละเอียดบางครั้งก็พยักหน้าบางครั้งก็จ้องมองไพศาลด้วยสายตาตำหนิ หลังจากอารยาเล่าจบผู้กำกับก็ออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดให้นำตัวไพศาลไปยังห้องสอบสวนของจเรตำรวจสอบสวนเขาและรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายของเขาที่ผ่านมาโดยด่วนทีมจเรตำรวจที่รออยู่ด้านหลังจึงเข้ามาควบคุมตัวไพศาลออกจากห้องบริการไปใบหน้าของเขาซีดเผือดลงเรื่อยๆฝีเท้าโซซัดโซเซราวกับคนที่เพิ่งตระหนักว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาไพศาลถูกสอบสวนอย่างหนักหลักฐานต่างๆเริ่มปรากฏขึ้นทั้งบันทึกการจ่ายเงินจากประชาชนภาพจากกล้องวงจรปิดไปจนถึงคำให้การ ของเพื่อนร่วมงานที่เคยเห็นพฤติกรรมน่าสงสัยของเขาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลังจากรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทีมจเรตำรวจก็สรุปว่าไพศาลมีความผิดจริงในข้อหาละเมิดจรรยาบรรณวิชาชีพใช้อำนาจในทางที่ผิดและกระทำการรุนแรงวันรุ่งขึ้นการพิจารณาโทษทางวินัยจึงถูกจัดขึ้นที่หอประชุมภายในสถานีตำรวจห้องนั้นเต็มไปด้วยนายตำรวจระดับสัญญาบัตรเจ้าหน้าที่จเรตำรวจและผู้สังเกตการภายในอีกหลายคนที่เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการที่กลางห้องไพศาลนั่งด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวและร่างกายที่อ่อนแรงเขาก้มหน้านิ่งราวกับต้นไม้ที่ไร้รากอารยาเข้าร่วมในฐานะพยานปากสำคัญเธอนั่งอยู่ข้างทีมจเรตำรวจและตอบทุกคำถามอย่าง ชัดเจนและตรงไปตรงมาหลักฐานต่างๆถูกนำเสนออย่างเป็นระบบทั้งรายงานผลการสอบสวนหลักฐานการโอนเงินจากประชาชนหลายรายและภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพของไพศาลตลอดหลายเดือน ประธานคณะกรรมการซึ่งเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจเอกผู้ทรงคุณวุฒิได้กล่าวปิดการพิจารณาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นจากข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ปรากฏในวันนี้ประกอบกับคำให้การของพยานและหลักฐานที่เพียงพอ คณะกรรมการจึงมีมติว่าดาบตำรวจไพศาลมีความผิดจริงในข้อหาละเมิดจรรยาบรรณวิชาชีพใช้อำนาจในทางที่ผิดและกระทำการรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในเขาหยุดพูดครู่หนึ่งแล้วเคาะค้อนหนึ่งครั้งเป็นสัญญาณว่าคำตัดสินกำลังจะถูกประกาศบทลงโทษที่กำหนดคือการไล่ออกจากราชการโดยไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญนอกจากนี้คดีนี้จะถูกส่งต่อ ออกไปยังกระบวนการทางอาญาเนื่องจากมีข้อบ่งชี้ถึงการทุจริตและขู่กรรโชกทรัพย์อย่างเป็นระบบบนเก้าอี้ผู้ถูกกล่าวหาไพศาลราวกับหยุดหายใจ ร่างกายของเขาสั่นเทาดวงตาคลอไปด้วยน้ำตาความฝันและอนาคตทั้งหมดที่เขาสร้างมาตลอดหลายปีในฐานะตำรวจพังทลายลงในพริบตาขณะเดินออกจากหอประชุมไพศาลเดินโซเซเข้าไปหาอารยาน้ำเสียงของเขาแหบพร่าและเต็มไปด้วยความสำนึกผิดผมเสียใจจริงๆครับเขากล่าวจนเกือบจะคุกเข่าลงผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วอารยาจ้องมองเขาโดยไร้อารมณ์ความเสียใจของคุณไม่สามารถเรียกคืนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อองค์กรนี้ได้แต่หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนให้คนอื่นๆได้รู้ว่าที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับการเรียกรับสินบนและการใช้อำนาจในทางที่ผิดอีกต่อไป หลายสัปดาห์ต่อมาพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติถูกจัดขึ้นที่ลานหน้าสถานีตำรวจผู้กำกับทรงพลขึ้นไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้าร่วมงานคุณอารยาเขากล่าวพร้อมกับมองตรงไปยังเธอด้วยความทุ่มเทและความกล้าหาญในการเปิดโปงการทุจริตในองค์กรของเราเองผมขอมอบรางวัลเชิดชูเกียรติสูงสุดจากองค์กรให้แก่คุณคุณได้แสดงให้เห็นแล้วว่าความซื่อสัตย์ต้องได้รับการปกป้องแม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลอารยาก้าวขึ้นไปรับโล่รางวัลท่ามกลางเสียงโห่ร้องและเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องหลังจากพิธีจบลงผู้กำกับทรงพลได้กล่าวข้อความสุดท้ายแก่เจ้าหน้าที่ทุกคน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราทุกคนต้องเป็นมิตรแท้ของประชาชนตำรวจต้องเป็นผู้พิทักษ์ผู้ดูแลและผู้รับใช้ประชาชนจะไม่มีการเรียกรับสินบนไม่มีการใช้อำนาจในทางที่ผิดอีกต่อไปและถ้ายังมีใครคิดจะลองดีก็จงจำชะตากรรมของไพศาลไว้ประชาชนเองก็รู้สึกปลอดภัยและเชื่อมั่นในสถาบันตำรวจอีกครั้งชื่อเสียงของผู้กำกับทรงพลเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำที่เด็ดขาดแต่เปี่ยมด้วยมนุษยธรรมและอารยาก็ถูกจดจำในฐานะนักสู้เพื่อความจริงผู้ไม่เคยหวั่นไหว หลังจากพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติเสร็จสิ้นบรรยากาศที่ลานหน้าสถานีตำรวจยังคงอบอุ่นไปด้วยการพูดคุยอย่างเป็นกันเองของเหล่าเจ้าหน้าที่แต่สำหรับอารยาวันนี้ยังไม่ใช่วันสิ้นสุดภารกิจของเธอมันเป็นเพียงบทหนึ่งจากอีกหลายบทที่เธอยังต้องเผชิญต่อไปห่างจากเวทีไปไม่กี่เมตรผู้กำกับทรงพลเดินเข้ามาหาอารยาซึ่งกำลังสนทนากับเจ้าหน้าที่จเรตำรวจ2-3 คนเขายิ้มบางๆสายตาเต็มไปด้วยความชื่นชมคุณอารยาเขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่ชัดเจนผมขอชื่นชมสิ่งที่คุณทำจริงๆนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของไพศาลแต่เป็นสารสำคัญที่เร หาส่งไปถึงทั้งองค์กรอารยามองเขาด้วยสายตาที่สงบนิ่งดิฉันแค่ทำตามหน้าที่ค่ะท่านแต่กรณีแบบนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกและอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอผู้กำกับทรงพลพยักหน้าช้าๆผมทราบดีและนั่นคือเหตุผลที่การมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในอย่างคุณจึงสำคัญอย่างยิ่งไม่ใช่เพื่อลงโทษแต่เพื่อคอยย้ำเตือนว่าเราทุกคนยังคงต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่อีกฟากหนึ่งของลานประชาชนบางส่วนกำลังยืนจับกลุ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนคุณป้าสิตาคนหนึ่งซึ่งเคยตกเป็นเหยื่อการเรียกรับสินบนของไพศาลได้เดินเข้ามาหาอารยาด้วยท่าทีลังเลคุณอารยาคะเธอเอ่ยเรียกเบาๆอารยาหันไปยิ้มให้ค่ะคุณป้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะคุณป้าสิตาก้มหน้าลงครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าป้า ป้าเคยกลัวที่จะร้องเรียนกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อแต่คุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายังมีคนที่อยู่เบื้องหลังเครื่องแบบนี้ที่ใส่ใจประชาชนตัวเล็กๆอารยายิ้มขอบคุณสำหรับความไว้วางใจค่ะคุณป้า แต่ไม่ใช่ดิฉันที่ควรได้รับความไว้วางใจแต่เป็นระบบที่ยุติธรรมและโปร่งใสต่างหากพวกเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้นชายหนุ่มชื่อเอกซึ่งเคยถูกเรียกรับเงินเช่นกันได้พูดแทรกขึ้นมาผมหวังว่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับตำรวจจะได้เป็นมิตรแท้ของประชาชนจริงๆเราจะพยายามครับผู้กำกับทรงพลซึ่งเพิ่งเดินเข้ามาร่วมวงสนทนากล่าวและถ้ามีประชาชนอย่างพวกคุณที่กล้าหาญพอที่จะส่งเสียงออกมามากขึ้นเราก็จะสามารถรักษาความไว้วางใจนี้ได้ง่ายขึ้นอารยามองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีครามอากาศในตอนบ่ายวันนี้รู้สึกเบา สบายกว่าปกติบางทีปัญหาทั้งหมดอาจจะยังไม่จบในวันนี้เธอกล่าวเบาๆแต่ถ้าเราทุกคนพยายามที่จะซื่อสัตย์ความจริงก็จะไม่มีวันตายสายลมพัดเอื่อยๆนำพากลิ่นอายของความสงบและพลังใจใหม่ๆมาด้วยท่ามกลางเงาของอดีตที่มืดมนบัดนี้ความหวังได้เริ่มฉายแสงขึ้นมาแล้ว ความหวังที่จะเห็นองค์กรที่สะอาดยิ่งขึ้นบริการที่เป็นมิตรยิ่งขึ้นและความยุติธรรมที่จับต้องได้จริง หลายเดือนผ่านไปหลังจากการไล่ออกของไพศาลการเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดที่สำนักงานขนส่งทางบกแห่งนี้ไม่มีการต่อคิวยาวเหยียดที่มาพร้อมกับเสียงกระซิบกระซาบอีกต่อไปไม่มีเจ้าหน้าที่นอกแถวที่ฉวยโอกาสจากช่องโหว่ทางธุรการเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนอีกแล้วการบริการโปร่งใสขึ้นค่าใช้จ่ายเป็นไปตามระเบียบและเจ้าหน้าที่ก็เป็นมิตรและมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นที่โถงบริการหลักชายคนหนึ่งชื่ออามกำลังยื่นเอกสารต่อใบขับขี่ของเขาเขาดูผ่อนคลายไม่เหมือนกับประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้ เรื่องของเขาเสร็จเร็วขึ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเหรอครับเขาถามเจ้าหน้าที่หลังเคาน์เตอร์ด้วยความไม่แน่ใจ เจ้าหน้าที่คนนั้นตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรใช่ครับคุณอาร์มเอกสารครบถ้วนแล้วเชิญรอเรียกชื่อเพื่อถ่ายรูปและยืนยันข้อมูลได้เลยครับอาร์มถอนหายใจอย่างโล่งมอกเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆจริงอย่างที่เขาว่ากันตอนนี้ที่นี่สะอาดจากเงินใต้โต๊ะแล้วจริงๆขณะเดียวกันที่อีกมุมหนึ่งของห้องอารยายืนจดบันทึกบางอย่างลงในสมุดของเธอเธอยังคงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสารวัตรจากจเรตำรวจแม้ว่าตอนนี้บทบาทของเธอจะเน้นไปที่การกำกับดูแลและประเมินผลการให้บริการสาธารณะมากขึ้นผู้กำกับทรงพลเดินเข้ามาหาฝีเท้าของเขายังคงมั่นคงแม้ว่าวัยจะเริ่มทิ้งร่องรอยไว้บ้างแล้วคุณอารยาเขาเอ่ยทักผลการประเมินวันนี้เป็นอย่างไรบ้างอารยาปิดสมุดบันทึกแล้วตอบโดยรวมแล้วกระบวนการให้บริการเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะท่านไม่พบข้อบ่งชี้ถึงการเรียกรับสินบนหรือการใช้อำนาจในทางที่ผิดเจ้าหน้าที่ก็มีวินัยและให้บริการเป็นอย่างดีผู้กำกับทรงพลยิ้มอย่างพึงพอใจนั่นเป็นข่าวดีจริงๆแสดงว่าความพยายามทั้งหมดของเราที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าอารยาพยักหน้าแต่ดิฉันเชื่อว่าองค์กรนี้ยังคงต้องได้รับการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง เพราะเพียงแค่เราเผลอเมื่อไหร่คอ อับชับชั่นก็จะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งเหมือนวัชพืช ผู้กำกับทรงพลตบไหล่เธอเบาๆคุณพูดถูกและตราบใดที่คุณยังอยู่ที่นี่เราจะไม่มีวันลืมภาระหน้าที่นั้นทั้งสองยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งมองดูกิจกรรมในห้องบริการประชาชนเดินเข้าออกด้วยสีหน้าที่พึงพอใจเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอารยาจึงกล่าวขึ้นเบาๆนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดหรอกค่ะท่านนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปที่เราต้องดูแลรักษาต่อไปผู้กำกับทรงพลมองเธอด้วยความเคารพและตราบใดที่คุณยังเต็มใจที่จะทำหน้าที่นี้เราก็จะสนับสนุนคุณเสมอท้องฟ้ายามบ่ายเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มท่ามกลางสายลม ยุ่ยที่พัดพากลิ่นอายของการเปลี่ยนแปลงความหวังใหม่ได้เริ่มเติบโตขึ้นอย่างช้าๆแต่แน่นอน ความซื่อสัตย์ได้กลับมามีที่ยืนและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อสถาบันตำรวจก็ค่อยๆฟื้นคืนกลับมาหลายเดือนหลังจากการประเมินครั้งล่าสุดอารยาได้กลับมาที่สำนักงานขนส่งทางบกอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้ตรวจสอบหรือสายลับแต่ในฐานะวิทยากรของการอบรมภายในที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานจเรตำรวจหัวข้อนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งการสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนผ่านบริการที่สะอาดและโปร่งใสของตำรวจ ห้องอบรมเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มสาวจากหลากหลายพื้นที่ท่ามกลางผู้เข้าร่วมนั้นมีผู้กำกับทรงพลนั่งอยู่ด้วยซึ่งวันนี้ท่านทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการและผู้กล่าวเปิดงานคุณอารยาท่านกล่าวเปิดประเด็นก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักผมขอถามอะไรหน่อยอะไรที่ทำให้คุณเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้แม้จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงมากมายอารยามองไปยังผู้เข้าร่วมอบรมแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งแต่หนักแน่น ดิฉันเชื่อเพราะดิฉันเคยเห็นกับตาว่าประชาชนตัวเล็กๆหวาดกลัวที่จะร้องเรียนเพียงเพราะกลัวการตอบโต้จากเจ้าหน้าที่ดิฉันเชื่อเพราะยังมีเจ้าหน้าที่อีกหลายคนที่รู้สึกละอายใจเมื่อเพื่อนร่วมงานทำผิดและดิฉันเชื่อเพราะความจริงไม่เคยตายมันเพียงแค่ต้องการใครสักคนที่จะลุกขึ้นมาปกป้องมันเสียงปรบมือดังขึ้นจากผู้เข้าร่วมอบรมอย่างพร้อมเพรียงผู้กำกับทรงพลยิ้มและในความคิดของคุณอะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการรักษาความซื่อสัตย์ขององค์กรอย่างเราอารยาเดินช้าๆไปหน้าเวทีสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปยังเจ้า หน้าที่ที่นั่งอย่างเป็นระเบียบ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือ ความเคยชิน ค่ะ เธอตอบ ไม่ใช่ความเคยชินที่ไม่ดีในเรื่องใหญ่ๆ แต่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่มักถูกมองข้ามเช่นเงินสินน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากประชาชน ความช่วยเหลือที่มาในรูปแบบของความสมัครใจ หรือแม้แต่คำชื่นชมที่มาจากการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งถูกปิดบังไว้ด้วยคำว่า ความสะดวกสบาย เธอหยุดครู่หนึ่งแล้วกล่าวเสริม ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ ฉันทำอะไรได้บ้าง แต่คือ ฉันควรหลีกเลี่ยงอะไรเพื่อรักษาความไว้วางใจนี้ไว้ นายตำรวจชั้นประทวนคนหนึ่งชื่อร้อยตำรวจตรีฟาริดยกมือ ขึ้นจากแถวกลาง คุณอารยาครับ ถ้าสมมติว่าพวกเราในฐานะเจ้าหน้าที่ภาคสนามเห็นเพื่อนร่วมงานทำพฤติกรรมน่าสงสัยเราควรทำอย่างไรครับ อารยาชี้ไปที่เขาพร้อมกับรอยยิ้ม ขั้นตอนแรกคืออย่างเงียบค่ะอย่ากลัวการรายงานสามารถทำได้อย่างลับๆผ่านช่องทางของจเรตำรวจสิ่งสำคัญคือเจตนาที่ดีและความมุ่งมั่นที่จะรักษาชื่อเสียงขององค์กร ผู้กำกับทรงพลพยักหน้าเห็นด้วย และนั่นคือเหตุผลที่การอบรมเช่นนี้สำคัญอย่างยิ่งไม่ใช่แค่เพื่อให้ความรู้ แต่เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้พวกเราทุกคนว่าเราไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเองแต่เพื่อประชาชน อารยาปิดท้อ ให้การบรรยายด้วยคำพูดที่จับใจ ตำรวจคือภาพสะท้อนของประเทศชาติ เมื่อตำรวจสะอาดกฎหมายก็ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อตำรวจยุติธรรมประชาชนก็รู้สึกปลอดภัย ขอให้เราทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งนี้ไว้ เพราะความเชื่อมั่นของประชาชนไม่ได้ซื้อมาด้วยตำแหน่งหรือเครื่องแบบแต่ซื้อมาด้วยการกระทำ หลังจากจบการบรรยายผู้เข้าร่วมอบรมต่างทยอยเข้ามาแสดงความชื่นชมกับเธอบางคนถึงกับสอบถามถึงวิธีการเข้าร่วมหน่วยงานตรวจสอบภายในของจเรตำรวจจากด้านหลังห้องผู้กำกับทรงพลมองอารยาด้วยความภาคภูมิใจ คุณมีพรสวรรค์ในการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นจริงๆ ท่านกล่าวเมื่อเดินเข้า มาใกล้อารยายิ้ม ไม่ใช่ดิฉันหรอกค่ะที่สร้างแรงบันดาลใจเพียงแต่บางครั้งคนเราแค่ต้องการเห็นว่าความหวังยังคงมีอยู่ ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มสายลมพัดโชยเบาๆราวกับนำพาคำอธิษฐานจากแม่คนหนึ่งจากครูคนหนึ่งจากคนทำงานคนหนึ่งและจากประชาชนทุกคนที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของบริการสาธารณะที่ยุติธรรมและโปร่งใสณที่แห่งนั้นความหวังได้ถือกำเนิดขึ้นไม่ใช่จากคำพูดที่สวยหรูแต่จากการกระทำที่แท้จริงจากความกล้าหาญและจากความซื่อสัตย์ที่ยังคงได้รับการปกป้องต่อไป